อย่างเพราะเขาคิดว่าบั้นปลายชีวิตเขา จะต้องอยู่อย่างสุขสบาย แล้วก็ไม่มีใครที่สามารถจะคุยแค่ไปถึงเรื่องราวของเขาได้ เขาก็คะเนนะคะว่า เขาตายมาแล้วก็ไม่ต่ำกว่า300 ถึง 400 ปี อันเนี้ยแม่ชีก็เพิ่งจะปฏิบัติธรรม แต่ถามว่าแม่ชีพอจะเอาอะไรให้ท่านทั้งสองได้ไหมก็คงต้อง เดี๋ยว เมื่อสื่อสารกันเสร็จประเดี๋ยวหลวงพ่อคงส่ง ให้ท่านไปในภพภูมิของท่าน เขาอะ ชื่อขุนแก้ว นะคะ ขุนแก้ว แล้วอีกคนหนึ่งอะชื่อช้าง เธอบอกว่า คนนี้ชื่อขุนช้าง คนนี้ชื่อขุนแก้วก็คงจะเป็นแบบนั้น พอแม่ชีถอนสมาธิหลวงพ่อให้แม่ชีจดทุกอย่าง ที่ฟังมานะคะให้แม่ชีจดทุกอย่างแล้วก็ส่งให้หลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อ อ่านเสร็จนะคะหลวงพ่อก็บอกกับ ผู้ดูแลราชทัณฑ์ว่า หลวงพ่อต้องการผ้าไตรจีวร9 ผืน แล้วบริเวณนั้นเพชรบุรีก็ใกล้ค่ะ เดินไปไม่ไกลก็จะมีร้านสังฆภัณฑ์ที่ สามารถซื้อผ้าไตรจีวรได้เลย หลวงพ่อให้เขาเอาสายสิญจน์นะคะพันรอบวัด แล้วก็ พันรอบพระประธาน พอเจ้าหน้าที่ได้เอาสายโยงมาวางเสร็จ แล้วก็เอาพระไตรจีวรวางลงครบ9 องค์หลวงพ่อชักบังสกุล ให้สองคนนี้ แล้วให้แม่ชีตรวจน้ำ แม่ชีจำภาพของเขาได้แม่ชีก็นึกภาพของเขาว่า บุญในครั้งนี้ที่ได้มา ทอดผ้าบังสกุลให้ ขอให้ท่านทั้งสองท่าน ไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่จะต้องได้รับโทษหรือได้รับบุญ ท่านเชื่อไหมคะว่าเวลาที่แม่ชีหยาดน้ำลงไปในคนโทเนี่ย สองคนเนี่ยจากร่างกายสูงใหญ่นะ ค่อยๆลดลงมาลดลงมาลดลงมา แล้วก็มีเครื่องประดับกาย เครื่องประดับกายเป็นอาภรณ์อย่างดีอันนี้ด้วยพระไตรจีวรนะคะ แล้วก็ขณะที่นั่งกรรมฐานหลังจากที่ได้ชักบังสกุลไปแล้ว เขาหันไปกราบพระกราบแล้วกราบอีกกราบแล้วกราบแล้วกราบอีกแล้วก็หันมาทางแม่ชีนะคะมีลักษณะอาการกราบไหว้เช่นเดียวกัน แล้วก็ ภาพตรงนี้เหมือนควันบุหรี่แล้วจางหายไป ไม่มีสองคนนี้นะคะไม่มีสองท่านเปรตสองท่านนี้นะไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่นาน ทางคณะ ต้องบอกว่า คณะโบราณคดี ได้เข้ามาอนุรักษ์เป็นโบราณสถานของประเทศไทยหลังจากที่เรา ได้ไปเจริญ วิปัสสนากรรมฐานเพื่อแผ่เมตตาให้เขา ตรงนี้แม่ชีอยากจะบอกว่าแม่ชีไม่ได้มาเล่าเรื่องงมงาย แม่ชีไม่ได้ นำเสนอสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ แต่แม่ชีกำลังบอกว่า ทรัพย์ที่ได้มาถ้าได้มาโดยไม่บริสุทธิ์ ทรัพย์นี้ก็ไม่สามารถสร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นกับสถานที่ได้ เพราะว่าจะเป็นหลังคาจะเป็นเสนาสนะไม่มีพระสงฆ์อาศัยอยู่ มีเพียงพระพุทธรูปที่ถูกหั่นคอไปนะคะแล้วก็ถูกตัดไปเพื่อยังชีพแก่หมู่โจร เรื่องราวเรื่องนี้นะคะก็เกี่ยวอยู่ในศีล ข้อที่2นะคะการใช้หน้าที่ตัวเอง บดบังเงินของแผ่นดินนะคะ ท่านต้องก้าวให้พ้นความโลภไป เพราะว่าชีวิตหลังความตายเราเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะมันเป็นเรื่องที่น่าคิด ถามว่าความตายน่ากลัวไหมความตายไม่น่ากลัวค่ะเพราะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจว่าไม่มีชีวิตใดในโลกนี้ หลีกหนีจากความตายไปได้นะคะไม่มีสิ่งไม่มีชีวิตใด อยู่ในสภาพเป็นอมตะได้ นอกจากพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะคะ ฝากเรื่องนี้เป็นข้อคิดนะคะเป็นเครื่องย้ำคิดว่าถ้าเราทำอะไรอยู่ในหน้าที่อะไร ถ้าเราไม่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ทุกข์ทั้งหมดจะมาตกอยู่ที่เรา นะคะทุกข์ทั้งหมดจะตกที่เรา อาจจะตั้งแต่เรายังไม่ตาย ถึงแม้เราตายไป ลูกหลานหรือผู้ที่ใกล้ชิดก็ไม่สามารถจะสื่อสารอะไรกับเราได้ ก็ เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ ทุกคนเนี่ยถ้าขาดสติ ความละโมบหรือความโลภมันก็เข้ามายึด เข้ามาครอบครอง ถามว่าแม่ชีเป็นไหมแม่ชีก็เป็นค่ะ แม่ชีก็เป็น อยากถ่ายทอดธรรม อยากถ่ายทอดธรรมะผ่านรายการกระจกกรรมให้มีคนดูมากที่สุด อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ เป็นในฝ่ายในฝั่งตรงกันข้าม นะคะ เรื่องนี้นะคะจะเล่าให้ฟังถึงเรื่อง ในต้องเรียกว่าเรื่องในพุทธกาลนะคะ ความรับผิดชอบในเรื่องของ การประหารผู้ที่ทำผิด พระราชา ว่าคดีความเสร็จแล้ว คนนี้ต้องโทษประหารก็ ชายหนุ่มคนนี้ก็จะเป็นคนลงมือตัดคอทันที ในขณะที่ชายหนุ่มคนนี้ถูกคัดสรรเพราะว่าปู่ย่าตายายครอบครัวนี้นะคะ เป็นผู้ที่ถูกคัดสรร ให้เป็นผู้ประหารผู้ที่ทำความผิด ลูกโตขึ้นมาก็มอบมรดกให้คือ มีดดาบที่คมและหนักมาก พระราชาก็ว่าความไป วันสองวันก็จะต้องฆ่าคนหนึ่งคน เมื่ออายุของชายคนนี้มากขึ้นนะคะชายคนนี้มากขึ้นก็เลี้ยวแรงค่ะ เลี้ยวแรงที่เคยฟันคอครั้งเดียวแล้ว หลุดออกจากบ่าเนี่ย มันทำให้ ไม่สามารถฟันได้ครั้งเดียวคอที่จะทำให้คอที่หลุดจากบ่าได้ ก็สร้างความเวทนาให้กับผู้ที่เป็นญาติมารอรับศพ ฟันครั้งหนึ่งก็ไม่ตาย ฟันสองครั้งก็ไม่ตายฟันสามครั้งก็ไม่ตาย เรื่องนี้ถูกกราบทูลและร้องเรียนไปแก่พระราชาว่า ไม่อยากให้คนที่จะต้องถูกประหารทุกข์ทรมานอีก พระราชาก็มาสืบสวนนะคะมาสืบสวนว่าเป็นเพราะอะไร ก็ได้ทราบว่า มือประหารคนนี้มีอายุมากแล้วถึง54มีอายุ54ปี ร่างกายที่เคยกำยำนะคะก็เสื่อมสภาพไปตามเวลาแล้วก็ตามอายุ พระราชาจึงโปรดนะคะ โปรดพระราชทานยกเลิกนะคะให้ชายคนนี้ สิ้นสุดการเป็นผู้ประหาร มอบสมบัติให้นะคะมอบสมบัติให้ มอบบ้านให้มอบคนใช้ให้ แล้วประทานนะคะเสื้อผ้า ประทานเสื้อผ้าซึ่งเป็นเกียรติยศของผู้ประหาร ชายคนนี้ไม่เคยหลับนอนในสถานที่อันโออา ชายคนนี้ไม่เคยรับประทานอาหารที่เลิศรส ชายคนนี้ไม่เคยได้ อาบน้ำโดย เย็นใจที่จะถูได้ตลอดทั้งร่างกาย การทำหน้าที่นี้สิ้นสุดลงเหมือนกับปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าปลดเกษียณนะคะเมื่อสิ้นสุดลงก็ วันนอนหลับไปในคืนวันนั้นก็หลับด้วย ต้องเรียกว่าหลับด้วยความสบายใจตื่นมาตอนเช้าก็ บริวารที่พระราชามอบให้ก็ได้ปรุงอาหารเต็มโต๊ะนี้เลยนะคะ พิจารณาอาหารแล้วก็คิดไป ว่า ชีวิตเรายังไม่ได้สูญเปล่าเพราะว่าเรามีโอกาสได้ทานอาหารที่พระราชาพระราชทานให้ ในขณะที่กำลังจะลงมือทานอาหาร ในขณะนั้นเนี่ยพระสารีบุตร นะคะท่านจะออกบิณฑบาต ท่านได้ กำหนดว่าวันนี้ท่านจะไปโปรดใคร ให้พ้นนะคะให้พ้นจากวัฏฏะ ท่านก็เห็นว่านายเขาแดงนะคะ ชื่อนายเขาแดง ก็ไปโปรดนายเขาแดง บริเวณที่วางโต๊ะอาหารเป็นบริเวณที่ตรงกับ หน้าต่างนะคะตรงกับหน้าต่าง พระสารีบุตรได้เดินเข้ามาแล้วก็ ยืนหยุดอยู่บริเวณหน้าต่าง ใน ผู้เป็นนายประหาร เงยหน้ามาได้พบพระ สารีบุตร เกิดความศรัทธาขึ้นจับใจนะคะ ต้องบอกว่าเกิดความศรัทธาในพระสารีบุตรจับใจ ก็ออกไปอาราธนาเชิญพระสารีบุตรมานั่งที่เตรียมไว้ แล้วก็ นำของที่พระราชามอบให้ เป็นผ้าเป็น อาภรณ์ต่างๆ ถวายแก่พระสารีบุตรแล้วก็ ถวายอาหารทั้งโต๊ะนี้แก่พระสารีบุตรด้วย